โอเคครับ ได้ยินหรือเปล่าครับ โอเคครับ เราจะมารีวิวปืนพกนี้นะครับ อ่า ปืนนี้แหละ ปืนพกนี้นะครับ พลังอยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับ แม่นยำอยู่ที่ สามสิบเก้า นะครับ อัตรายิงศูนย์นะครับ อ่า เจาะทะลุ หกสิบสอง เลยนะครับ อ่า บวก สี่สิบห้า อีก โอ้โห เยอะมาก พกพา สี่สิบเจ็ด นะครับ ความนิ่ง ห้า ห้าสิบเอ็ด อ่ะ รีโหลด สามสิบห้า บรรจุ สิบ ไม่จำกัดนะครับ อ่า รีวิวสองปืนนี้แหละ อ่า ปืนนี้ผมก็ได้ถาวรมา อยู่ดีๆผมก็ได้กล่องมันมา นะ แต่ไม่รู้ พลังอยู่ที่ หกสิบสอง นะครับ แม่นยำอยู่ สามสิบเจ็ด นะครับ อัตรายิง สิบเจ็ด เจาะทะลุ โอ้โห เจ็ดสิบสอง พกพา ยี่สิบเจ็ด นะครับ ความนิ่ง หกสิบเจ็ด รีโหลด ยี่สิบเจ็ด นะครับ นี่ครับ ดูลายปืน บรรจุ สามสิบแปด ทับ หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ ผมก็ตีบวกไปเยอะแล้วนะ ส่วนนี้ก็ปืนเป็นแบบนี้ครับ ดูครับ มีลายน้ำเงินด้วยนะล้อมรอบ แล้วก็มีเหมือนมีดนะครับ อยู่ข้างหน้า ยิงรัวนะ ส่วนนี้ผมก็ได้มาแต่เล่นไม่ไม่เป็นนะ อ่า ตรงนี้มันจะมีข้างในเหมือนมีเหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ นี่ ส่วนปืนนี้ไม่เกี่ยว เราจะมารีวิวแค่พวกนี้นะครับ ตอนแรกก็นะ จะมารีวิวในโหมดผีก่อน เอาด่านนี้เลยเนาะ โอเค <coughs> เหมือนจะไม่มีใครมา ต้องกดเข้าแล้วล่ะ โอเคเร็วมากเลย โอเคครับ เขามากันแล้ว โอ้โห โอเคครับ ลักษณะปืนจะเป็นแบบนี้นะครับ เอาผมได้เป็นเฉย นะครับ ลักษณะปืนมันจะเป็นที่เห็นเมื่อกี้นี่แหละนะ แต่ว่าผมตายแล้วไง เอาไปไหนกันแล้วเนี่ย เอาตายแล้วไม่บอกเฉย มันอยู่ข้างบนนู้นครับ เดี๋ยวผมจะไปล่ามันเอง ขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไป hunter อยู่ฝั่งไหน hunter อยู่ตรงนี้นะครับ อืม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 นะครับ ก็จะเป็น เออผมเจ็บครับ มันไปไหนแล้วเนี่ยน่ามีคนฆ่าได้ครับ โอเคครับ นี่ครับ ลักษณะปืนสามารถแทงได้นะครับ นี่เท่ไหมล่ะครับ ลักษณะปืนแทงได้นะครับ นี่แทงได้ ดูดูการแทงครับ นี่ครับ อืม แทงหัวเพื่อนเลยนะครับ โอ้ เพื่อนไม่ได้เป็นนะครับ โอเคครับ นี่ครับ ปืนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เฮ้ยโอ้ไม่ เออ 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 ผมนี่ทำไมเป็นแบบนี้วะเนี่ย ทำไมคนมัวแต่รีวิวไง ชึบ เฮ้ยคนคน ฝั่งไหนกันหมดแล้ว hunter ฝั่งนู้น บ้าคลั่งครับ ได้เวลาบ้าคลั่งแล้ว เออตาย หัวหน้าไปเลย ฆ่ามันนะครับ โอ้โหฆ่ามันฆ่ามันจิ้วจิ้วจิ้วเลย ฆ่ามัน ฆ่า hunter ซะ ยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับ ก็แพ้ซะแล้วนะครับ นี่ครับ ค่อนข้างยิงตรงนะ ผมบอกเลย ค่อนข้างยิงตรงดีนะครับ สองร้อยเพชรนะครับ ไม่ก็หนึ่งร้อยนะครับ นี่ครับ ยิงจะเป็นจุดๆแบบนี้นะครับ โอ้ผมได้เป็น โอ้โห ผู้รอดชีวิตอยู่ทางนู้นกันหมด ทางนี้ก็มีนะครับ อ๊อฟมันบอกแบบนี้แหละ โอ้ ไม่นะ ป้องกัน แล้วก็เพิ่มเข้าไป นัดหนึ่งนี่ตายเลยนะครับ ส่วนคนมันอยู่ฝั่งนู้นกันหมด เลือดผม โอ้ ผมตายแล้ว ไอ้ตรงนั้นมันโกงไปไหม มันจะยิงทำไมเนี่ย โอ้ ผมแพ้แล้วแหละนะ ฮันเตอร์ก็ อยู่ฝั่งนู้นกันหมด เฮ้ย ทำไมตรงนี้ไปไม่ได้ ผมก็ต้องสู้ครับ อย่างน้อย โอ้โอ เริ่มโมโหแล้วเนี่ย ผมไปนัดหนึ่งนี่ผมตายเลย เหลือ hunter ตัวหนึ่งครับ ซึ่ง hunter อยู่ฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวผมจะโดดไปครับ ชู โอเคครับ ฟันได้อยู่ โอเคครับ นี่ครับ ปืนนี่สวยมากเลยนะ ตอน reload ครับ ตอน reload เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ได้ปรับอะไรนะครับ ส่วนปืนพกนะครับ นี่ ดูนะครับ นี่ครับ สวยนะครับ การ reload ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ไม่จำกัดนะครับ นี่ครับ อ่า reload ก็เท่นะ แต่ว่าปืนนี้มันเหมือนปืนธรรมดา ค่อนข้างยิงรัวอยู่นะครับ แรงด้วยนะครับ ไม่จำกัดเราก็เล่นปืนพกครับ ยิงโดนอยู่ครับ เวลา reload เท่นะ อ่ะ อ่ะยิงแบบอัตโนมัติเลยแล้วกัน โอเคตายแล้ว มันอยู่ฝั่งนู้น ยิง เฮ้ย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  นี่ครับ ยิงรัวมากครับ เวลายิงอัตโนมัติ โอเคครับ หามัน ก็ยิงเลย อยู่ไหนเนี่ย คนธรรมดามันหายไป ได้เวลาเปิดปืนเทพแล้วครับ มันเกิดอยู่ฝั่งนี้ครับ โอ้โห รู้ รู้สึกเหมือนจะไม่ได้หรอกนะ คนเยอะมากเลย เฮ้ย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  ไม่ไหวละ ทำไมยิงช้าจัง ออกมาหน่อย ยังไม่โดนอีกแล้วนะครับ มาดิ มาดิ โอ้โห มันไม่มา ปืน โอ้โห ให้เกียรติปืนเราบ้างนะ เฮ้ย เราไม่อยู่ใกล้ ไม่ให้ผมคิวอ่ะ โอเคครับ ยิงไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวกระสุนหมดครับ ไม่มีวันหมดครับ ปืนนี้ ถ้ามีถาวรนี่รีบซื้อเลยครับ หายากนะครับ โอเคครับ เสร็จหนึ่งครับ รีโหลดฝั่งนี้ครับ ยิงครับ ยิงครับ นี่ครับ ปืนพกนะครับเนี่ย โอ้โห ฆ่าไปอีกแล้วนะครับ ไม่มีใครสู้ได้เลยครับ ปืนพกนี้เนี่ยมันเทพจริงๆครับ ปัง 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 น่ะ โดนเพื่อนลาดนะครับ รู้สึกจะยิง ทำไมมันไม่ตายสักที ผมก็งงมาก เพื่อนอยู่ฝั่งนี้แหละ เราแค่คุมปืน มันอยู่ตรงนู้นใช่ไหม โอ้ยผมนะ เหมือนมันจะตายแล้วนะครับ เพื่อนล้างล้างล้าง โอ้เพื่อนแย่งอีกแล้วครับ เฮ้ยผมเป็นซอมบี้ตอนไหน ปืนโหดมากนะ ตรงนี้ไปไม่ได้แล้วจะมาทำไมเนี่ย ผมจะมาฆ่าฮันเตอร์ตัวนี้ เฮ้ย ทางขึ้นอยู่ฝั่งนี้นี่ โอ้ ผม ผมขอโทษทุกคนครับ ร้อยสามสิบเอ็ดแล้ว ผมว่าจะเล่นใหม่อยู่ ผมจะเล่นใหม่อยู่นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ผมจะเล่นใหม่อยู่ คือจะล้างข้อมูลนะครับ ล้างข้อมูลเกมนี้แล้วก็ แกะรหัสนะครับ เล่นแบบธรรมดานะครับ เกิดมาตอนแรกแหลกมากครับ โอเคครับยิง โอ้สไนอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวผมคิวตัวนี้ก่อน โอเคครับ ต่อไปพกครับ พกนี้ก็น่าจะเล่นยากนะเฮ้ยง่ายง่ายง่าย โอ้ปืนเดียวกันด้วย โอเคครับ มันอยู่อะไรมาฝั่งนี้ โอ้โหสไนโหดมาก เหมือนจะฆ่าไม่ได้ฮะ โอ้โหปืนโหดครับ mission fail แล้วครับ แต่ปืนนี้นี่เล่นดีนะ